อ่ะแล้วก็ผมยินสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง LEEDOBUK นะครับอยู่กับผมพี่โด LEEDOBUK เองนะฮะวันนี้เราจะเป็นเอ่อเราจะไปดู John wick กันเว้ย John wick ภาคสี่ใช่ตามนั้นแหละเดี๋ยวเราจะไปดู John wick กันดังนั้นนะครับผมเนาะเดี๋ยวจะให้ดูชุดที่จะแต่งไปวันนี้เว้ยเออวันนี้วันนี้เป็นชุดธีมนักฆ่าใช่ไหม John wick John wick ใส่สูทถูกไหมเอออย่างนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่เมเจอร์กันนะครับผมของเซ็นทรัลกันนะครับโอเคจ้าเลยเดี๋ยวเจอกันจ้าเออก็ไปดูมาแล้วนะครับผมสำหรับ John wick ภาคสี่นะครับผมก็ไปดูมาละสำหรับ John wick ภาคสี่นะฮะเนาะมาเดี๋ยวก่อนที่เราจะเออเข้าเรื่องเนาะดูดิวันนี้ใส่แว่นนะเว้ยวันนี้ใส่แว่นนะเว้ยเออเนี่ยในวันนี้ตั้งใจทำทรงผมแบบไอตัวของฮันมาไม่ไม่ใช่ฮันมายูจิโร่ฮันมาฮันมาในโตเกียวรีเวนเจอร์อะแต่ว่าไปไปมามาแม่งเป๋กลายเป็นเป๋ไปอย่างนี้ไปได้ไงไม่รู้ไฟข้างบนแม่งสว่างเกินเนี่ยลองปิดดิเออเออแม่งดูโอเคกว่าเว้ยแล้วโดยที่ผมไปดูมาแล้วนะครับผมนี่จะบอกอะไรให้กูตึงสุดในโรงเลยทำไมเดี๋ยวดูดูดูเดี๋ยวให้ดูโอ้ยเหี้ยก็ก็เดินเข้าไปอะครับผมก็แบบว่าเออก็พนักงานพนักงานคือรู้เลยอ๋อมาดู John wick ใช่ไหมครับมาก่อนที่เราจะไปเริ่มอะไรผมฝากทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมเนาะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมอยากให้คนที่ยังไม่ได้ไปดู John wick สี่อ่ะคนที่ยังไม่ได้ไปดู John wick สี่อ่ะไปดูซะนะภาคภาคสี่อ่ะอุ๊ยภาคสี่อ่ะครับผมเนาะโดยอันนี้นะครับผมจะเป็นคลิปที่แบบว่าเรามานั่งคุยกันดีกว่าเนาะสำหรับตัวของ John wick ภาคสี่ที่มันมีอะไรหลายๆอย่างเว้ยที่ผมมองว่ามันโอเคแล้วก็หลายๆอย่างที่แบบว่ามันดูแบบเออ what the what อะไรวะเนี่ยอะไรเกินไปหน่อยนะครับผมเนาะแล้วเดี๋ยวผมอันนี้ได้คิดคิดไว้แล้วว่ามันจะมีกี่คำถามนะผมโดยผมจะมีสี่คำถามให้เหมาะกับภาคสี่ไปเลยนะครับผมแล้วอย่างแรกนะครับผมในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมมีตัวละครที่ค่อนข้างเยอะถูกไหมมีทั้งตัวของ John wick เอ้ยตัวของนู่นนั่นนี่แล้วก็มีตัวละครใหม่ที่เข้ามาใช่ไหมฮะอย่างเช่นตัวของเคนเอ่อตัวของผู้จัดการของญี่ปุ่นไออะไรนะโอซาก้าใช่ไหมตัวของลูกสาวเขาอะไรแบบนี้ด้วยถูกไหมดังนั้นนะครับผมเนาะสำหรับในภาคนี้มีตัวละครใหม่ที่ค่อนข้างเยอะแต่ผมจะไม่ไม่บอกแล้วกันนะว่ามันมีตัวไหนบ้างแล้วผมก็ติดกับอะไรอย่างนี้ด้วยเออกูมันดูกวนประสาทดีนะครับผมภาคสี่ภาคสี่ เนาะในตัวละครที่ผมชอบที่สุดสำหรับของภาคนี้นะครับผมเนาะ เอ่อผมค่อนข้างชอบตัวละคร ตัวร้ายนะครับผมตัวตัวตัวร้ายของภาคนี้เลยที่รับบทโดยของบิลสกากาดเนาะ ตัวร้ายตัวนี้นะครับผมผมรู้สึกว่ามัน มันดูแบบ มันดูเท่ดีมันดูเท่ที่แบบ <laughs> ดูใช้เงินแก้ปัญหาดีนะครับผมเออชอบชอบอะไรชอบที่แบบว่าใช้เงินแก้ปัญหานะฮะ แล้วก็ ที่จริงมันจะเป็นตัวละครที่แบบแค่มองเฉยๆก็รู้สึกว่าเออเท่แต่จริงๆแต่จริงๆมีอีกตัวนึงครนึงเออมันเรียกว่าอะไรนะ โนคนคนไม่สำคัญอ่ะไอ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 ตัวละครคนไม่สำคัญอ่ะไอตัวนั้นผมก็ชอบเหมือนกันเออแต่ชอบแต่ชอบตัวของอ่าตัวร้ายมากกว่าเพราะว่าบิลสกากาดเป็นคนแสดงหลายๆคนนะครับผมไม่รู้ว่าบิลสกากาดเนาะก็คือคนที่แสดงเป็นของเพนนีไวท์ คำถามที่สองที่ผมเลือกมันก็คือฉาก ฉากแอคชั่นที่ชอบที่สุดถูกไหมอันนี้นะครับผมถือว่าตัวของ John wick นะฮะ สำหรับภาคสี่ บทพูดอะค่อนข้างน้อยน้อยน้อยแบบเรามาดูเรามาดูเขาแบบ อย่างเงี้ยกันอะเรามาดูเขาแบบ โป้ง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 อย่างเงี้ยมากกว่าครับผมสำหรับ John wick สี่อะ ดังนั้น ฉากแอคชั่นค่อนข้างเยอะ แต่ผมชอบชอบมากๆมีหลายฉากที่แบบประทับใจสุดๆนะครับผมเนาะ แต่ฉากที่ผมชอบที่สุดคือฉากที่แบบว่ามันเป็นมุมสูงอะที่มันจะให้เห็นเหมือนกับเออ เขาเรียกมุมมองเดี่ยวป่ะฮะที่แบบว่า กูจะสาธิตยังไงดีวะ เนี่ยครับผมมันจะเป็นรูปแบบของมันจะเป็นประมาณนี้เว้ยมันจะเป็นฉากที่แบบว่า กล้องนะครับผมแพนให้เห็นว่าเนี่ยสมมุติตัวนี้คือคือจอห์นนะครับผมมันเป็นมุมอย่างนี้จริงมุมมุมเหี่ยวใช่ไหมที่ว่าเอ้ยตรงนี้เป็นจอห์นตรงนี้เป็นไอ้พวกตัวประกอบหนึ่งที่ต้องโดนยิงตัวประกอบสองที่ต้องโดนยิงจอห์นก็จะแบบปิ้ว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 โป้ง ไม่ไม่มีการแบบว่าพับมาเป็นแบบจอแบบเราอย่างนี้นะผมมันจะเป็นมุมสูงไปเลยอันนี้ผมชอบมากและคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นลูกเล่นใหม่เนาะสำหรับภาคสี่ที่ทำให้เราเห็นนะครับผมและเป็นฉากที่ผมชอบมากเลยคือ มันมันเป็นลูกเล่นใหม่ที่เราไม่สามารถจะเห็นได้จากภาคหนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะเอ้ยหนึ่ง สอง สามเฉยๆไม่ใช่ภาคสี่ เนาะแล้วก็ในหลายๆอย่างนะครับผมสำหรับภาคสี่อ่ะเราจะได้เห็นตัวของการแบบว่าเอ่อ reference เอาฉากฉากของเขาเรียกว่าอะไรกิมมิคกิมมิคของภาคต่างๆเนาะมาใส่ด้วยให้แบบว่าเรารู้สึกว่าแบบเอ้ย เชี่ย มันมัน มันมีความต่อเนื่องกันอะแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ย ไอ้ภาคอย่างเงี้ยเราเคยเห็นจากภาคหนึ่งภาคสองอะไรแบบนี้นะครับผม อันนี้ ชอบมากชอบสุดๆด้วย ฉาก John wick ตกบันได เจ๋ง เจ๋งสุดๆเลย <laughs> กูไม่เคยเห็นใครตกบันไดแล้วแบบ จริงๆมันควรหยุดได้นะเว้ย จริงๆจริงๆตัวของคีอานูรีฟสามารถหยุดได้นะแต่ว่า แกลุกขึ้นมายืนแล้ว แล้วก็ ลงไปล้มใหม่แล้วกลิ้งต่อ สองร้อยสิบหกขั้น บันไดครับผมสองร้อยสิบหกขั้น กูต้องวาดให้ดูอีกไว้ด้วย ชิเท่ เห็นปะบันไดครับผม John wick ว้าวตรงนี้หยุดได้ ตรงนี้หยุดได้ หยุดได้ ตรงนี้หยุดได้ ไม่หยุดกลิ้งต่อ <laughs> ประทับใจมากเลย <laughs> เต็มสิบ <laughs> ฉากตกบันไดเต็มสิบ นะครับผม โอเคนะครับผม แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะเป็นการให้คะแนนสำหรับ John wick ภาคสี่นะครับผม ในภาคนี้ผมขอให้แค่ แปดแล้วกัน อืมแปดเต็มสิบ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกเนาะว่าตัวของภาคเนี้ย บทพูดมันค่อนข้างน้อย และฉาก ฉาก อันนี้อันนี้ผมขอพูดนิดนึงนะครับผมว่าถือว่าเป็นอาจจะเป็นการ spoil ด้วยหรือเปล่าสำหรับคนที่ไม่ได้ดูเนาะแต่ผมก็กลัวๆเหมือนกันว่ามันจะเป็น spoil ก็คือฉากสำหรับตัวร้ายกับ John wick ที่ต้องมาเจอกัน คือสองตัวนี้มีเขาเรียกว่าอะไรมีเวลามีเวลาที่จะได้แสดงด้วยกันอ่ะหรือตัวของบทอ่ะมันค่อนข้างแบบน้อยไปหน่อยแล้วมันแบบ ฉันเจอนาย และ I will I will kill you one two three ปุ๊บ จบแล้วสำหรับความสัมพันธ์ของตัวละครสองตัวละครสำหรับ John wick กับตัวของอ่าตัวร้ายที่บิลสกากาดเป็นคนแสดงจบแล้ว ครับผม ใช่มันเลยทำให้ผมแบบว่า เอ๊ะ นายแม่งมาแค่นี้เหรอวะ นายแม่ง แค่นี้แค่นี้ เออไปเลยไปแค่นั้นครับผมโอเคนะครับผมเนาะสำหรับตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วสำหรับ John wick สี่เนาะผมก็ ขอให้ทุกคนนะครับผมที่เข้ามาดูเนาะคิดยังไงกับสำหรับตัวของ John wick สี่บ้าง สนุกไหมผมค่อนข้างว่าสนุกนะ แล้วทุกคนล่ะฮะคิดว่ายังไงบ้างกับ John wick สี่อ่าอีกอย่างหนึ่งทุกคนใส่ชุดอะไรไปดูผม เสื้อเสื้อเสื้อเชิ้ตสีดำ ครับผม นะก็ขอขอพูดแค่นี้ละกันเนาะสำหรับ John wick สี่แต่สนุกนะสนุกสนุกแล้วผมก็ชอบคีอานูรีฟมากด้วยพูดอีกรอบเย้พูดอีกรอบหนึ่งโอเคนะครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมแล้วก็ จะเม้นอะไรก็ อย่า spoil นะครับโอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย